ชม บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะตอนนี้ก็ จัดร้านอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะ <coughs> ประมาณนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าร้าน บ้านพี่บัวบานนะคะ บ้านเอ่อ บ้านเสือบ้านสิงห์นะคะ บ้านพี่บัวบานนะคะ เป็นร้านผลไม้อยู่ฝั่งนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ว่างๆก็ แวะมาชมกันได้นะจ๊ะ มาชิมด้วยนะคะ ร้อนมากนะคะบรรยากาศนี่ ร้อนจริง ฝากร้านด้วยนะคะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สั่งให้ควานช้างได้นะคะ แล้วก็จะมีสาวโอปอนะคะ จะเป็นคนไปส่งให้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ควานว่างไม่ควานก็ไปส่งเองได้ค่ะ